เจอเจอกันคือเก่าพี่น้องสบายดีสุขสุขคนเนาะตอนนี้ก็กําลังสมนโโควุ่นวายก็ขับปุ่นอยู่อัะเลือกพวกบีฟเลยโอ้หายดีเย้ยหมดแล้วมีได้กลิ่นนะ แสดงว่าแสงยู่มันหองเข้านะแม้ว่าอันมันมีได้มันมีคุ้มกันได้สอโลนึงะอยนี้เพิ่าเลยแบบนี้นี่นี่นี่อ่งชิโนนี่นี่ชนมันเลว่ามันเป็นข้าวอันนี้ขาปุ้นบีเอง่น้องบีมือแบบข้าวตะกี้เห่นเดียวเฮ้ยมันบมมีแปรงปนเลยนี่นะมีแต่วามล้วงบมมียังปนเลยเอาออกไปเลยแตงอ่ะ เอาเอาออกเลยห่ไปหมดนะบัดบัดบวงบวบวที่กินน้าบ้านพี่ก็ได้พาเลือกผักนะอ๋อนัดเดียอคั แล้วก็มีลาบไก่นำี่น้องเลยนีเลยปลาไข่ประตูห้แคทนีเยไ่เลแค่ดประตูไข่เลยประ,ประตูไค่ล้ไปพี่นออ้องสาดจ้าพี่ละสาดเนได้สาดนำนอง,องเจ้าเนาะ<ว><ว>พี่กินอ<ว>ยู่พี่เลย ช่องใช้ชิมีแต่ข้าวปุ้นนี่แหละรับลาบน้อยหนึ่งพี่น้องเยคนโปได้เอาเนื้อเนาะใครเอากรดได้เปรี้ยงรับกรองมูนีกห่งอ่างนี้กลับไปกลับไปโอภัยมักปีบมดเดี๋ยวนี้พี่นางรถเออเดี๋ยวให้เขาเอาสาดมาก่อนก็ได้ใครห้องบ่อปลาอันบ่อากระตูนี่ออกแต่สาดเนาะเอาตัวดำนะเอาตัวมีตัวดำตัวแดงก่อนเลยดำเอาข้ปุ้นตัวซามาดูในกระตาโหลดนะ เอออ้าปูสักกอนเออนางรอดนางท่างนี้ก็ได้เออคอยจะอยู่ทางนี้บ่เนี่ยใครจะกินเนี่ยคือวาขนมพวกนี้ก็เอามาให้กินมากินท่อเห็ดดีดี ป้าแล้วบอกินบอกแับวเสีวข่าคือบมีบอกเข้าวมาไน้ติเบวงมีลาปลาเลียวห้าข่าวกับบมมีเอาไปปะ

บุีมอ,อิมแล้วอิ่มขาพัดเพ็ด,ดบ่อนำเขาพูดบ่อนำว่าเพรา,า่าพรากันเพ็ดพรากันตำน้ำานี้ก็อีกว่าน <laughs> บ่ขอบยาน้ำรนน้ำกินนี่เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมาแล้วน้ำกับชงชามีดเชื่อตุยินฟ <c oughs> าหัหลานออกอัน พาดีบเข้ามาเฮ้ยเก่งอรีกิ้มรไมาปกินไหมกินข้าวนะบปากินะรอย่าอมตีส่ะอยอ่ากินข้าวปุ้นอันเลี้ยจานนะครับน้องเมนนี่เป็นเอือย

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để đi không? bỏ lỡ những video hấp dẫn วหป้าเอกมาเต็มเตแซ่บยังใครหรือเนีใดกินอย่าเดียวเต้นอะไรบ้างเต้นบ๊อสเ็ตัตเเผ็ด้อนละล้านนั่นแล้วนั่นแ่นั้นัาไมีได้ลูชินกัเรื่องเอาผูกต้มผูกลามนะเป็นลูซีนเอา ลงน้ำล้งเนาะโอเคโอเคทดแทนเนาะโอเคโอเคจัดไปูแล่คอยซื้อกันจักสิมีเงินภูเล่กันบอกเอาน้ำเสือแดงเสือแดงนะคะจักจักจกคนแล้วเสือแดงนี่จาได้กอยได้กอทีนี้นายท่แมกนเแ อายอ <Bond> ุมีกิ่นวัยยุควัตถุนี่จ้ะมันเล่นโทรศัพท์กินข้าวผัดนุ่งก็มากอ่ะยาดอกวันหิวกับชื่อลูกกินให้มันกินอืมอิ่มเลยกินอยู่ตลอดตื่นนอนอืมใช่อยไปเชื่อวันนี้คือคืนก็บอกคือขึนแต่กาวนับบุญดันซานี่สิคือคืนขนาดนั้นเลย เฮ้กองขี้เหล้าตะกี้กองหยาอยู่บ้านนี่ <ไป S 1> เดี๋ยวนี้เขายาแล้วตะกี้น้องห้าชีแฮ่ต้นเลยเฮ้กองขี้เหล้าห้องแฮ้กองแฮ้คันร้อนบอกมันสีม่วงปีนคู่มือนี้มันจบบเงียบเงาเลยแหเนี่ยยั โย่ากินไปนั่ผู้คนแม่ย่ป้อนนะเรือแบบนี้นะกินใน้มืดเด้อทั้งกาวปุ่นทั้งน้ำายีงในถั่วะกินห้มืดตาลดยังว่างบเขาว่ามีหอ้กินมืดเลยพ่อเอาแต่ไม่ตงทานกันอย่ายังห่อบอกเลว่าเจ้าเลยวันนี้ นึกว่าบ้านใหญ่ก็ออกมาปลนกันเนาะอันมีแต่บ้านน้อยบ้านใหญ่มันสิไปบ้านใหญ่สิอหารสิเฮ็ดนําล้งเนาะ้องใช้บ่เฮิงดอกก็สิมีบ้านใหญ่ต่อตัวนี้อือแสดงว่าอยู่ป่าะเบิดแต่กินบ่หลายดอกยังบ่เห็นรอบสุดท้ายวลุงินให้เาย่าจัง่ยนมันทุกสิแตกาบ่ได้ใคราบ่มีายคลิปปิดคลิปหมดแล้ว

เล่วดินซองคนนะคนนาหักลังกันเลยพี่น้องกยหักหลังกันเลยีดกพลูกะมันมีพะลูกเอากินชลยาได้มกินแล้วก็อาสีพากันเฮ่เฮ่ลงบยาบาอนถทาจักจิไปลงเฮือนได้พี่น้องาทาน บ่มีเงินลงเพราะว่าบ่มีญาติพี่น้องก็มีอยู่แต่บ่ฮู้จักเฮือนเขาเจ้าบ่มีเมนลงไปเป็นเรกว่าไปเฮือนนั่นน้องหมีตที่กันมีไปเฮือนนั้นอี่หมี่เฮือนน้องหมีอยู่อยู่ดอเฮือนเฮือนเพิ่นก็ฮู้จักอยู่ดอแต่ว่าจักเขาจะเอาเพอยู่บ่ของวัดญาติพี่น้องกับมีมา ก็ไปหลงชื่อไปหลงเลยก็ไปซื้อกินกันเองไปลงจอดรถไหวบ่เนาะคืออยูสหาลอดเด้อขอบใจทุกครูสุกคนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อกันคลิปหน้าสบายดี